ทวีครับ156พันโทมีชนารงค์หรือจังเอฟ30ชานนท์42สรวิทย์ทองคง ผู้จัดการโต๊ะมาไผ่ชักจอมครับ62นารีทัศน์ยาพิชัยสนธิยาบริฝ่าย30ทีต้าครับโคกปีโปรตคอสเบอร์7ใจสุริยะกิติวัฒน์ครับกิติวัฒน์ทีและ17ทนเก ไปแล้วลายโมโตในรุ่น 65 cc ออกขึ้นมาแล้วครับออกมาแล้ว เสียงแวบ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 ขึ้นมาเลย แหมแต่ในรุ่นนี้ก็ฝีไม้ลายมือดีมาแล้วครับมาแล้ว
ใครล่ะ ใครจะกดโฮช็อตจะเล่ามาแล้วป้าจีขนมหวานมันมาอีกแล
มาอีกแล้้ว
ว ไปดูโดดเนินใช้ก่อนใช้ก่อนใช้ก่อนขนมหวานเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เอาหนึ่ง
เฮ้ย
เฮ้ยใครวะน่ะ
เฮ้ย ไอ้นั่นนะสิ
แต่ไม่เป็นไร
เด็กปาจีนสิเดี๋ยวดูที่ใครเข้า
ฮะ แต่ไม่เป็นไรทั้งคู่ไม่มีริบแบนไม่เป็นไร
สันซ่าหรือเปล่า
เอาละโอ้โหมันกินเคียงกันเลยอ่ะไม่เป็นไรแบ่งคนละ250แต่เหี่ยวกับตะมันดูไม่ออกจริงๆ
เนี่ย เอ้าไม่ใช่
เอาแล้วสัตว์ซากกิษดาวราราชขึ้นไปแล้วแม่ อ้าว แล้วแมทธิวมาตอนไหนเนี่ย
แม่ทีได้หรือเปล่าไม่รู้นะ เหรอ
นี่แหละมันเป็นเรื่องราวระหว่างซันซ่ากับ เดี๋ยวได้เกี่ยวต้องไปตรวจเนี่ยที่สองที่สามเนี่ยใครมีริบแบน
โอเค
อ๋อ
ครับ
โฮช็อตเป็นเบอร์
แมทธิว
55แมทธิว
แมทธิวขึ้นมาแล้วผลออกมาแล้วครับ
แล้ว มี wristband ซะด้วยโอ้โหเล่นเอาโคศกลายตาเลยจริงๆและตอนนี้นำออกมาสวยสดงดงามครับตะมั่นครับ
โอ้โห
ค่ายสนธยาโมดิฟายตามมาด้วย ลูกชายแม่ค้าขายทุเรียนเจ้าดังแห่งปราจีนบุรีกฤษดาวราราช
มาที่สอง
ที่สามนั้นไปอยู่ที่ประจวบคีรีขันธ์ครับทีมงานบ้านจีขนมหวานครับ
ครับมาแล้ว
มากันแล้วครับแหมสวยสดงดงามกันจริงๆครับแม่ทำไมสวยอย่างนี้สดอย่างนี้
เอสเคเป็นยังไงเอ่ยเอสเคเอ้ย
แล้วก็มุงเอเคตอนนี้ยังรถยังต้องใช้คันเร่งหนักหนากันมากมายเลยทีเดียวเชียว
แหมเสร็จจากงานก็เล่นจะหมูกระทะหมูกระทะจะไหวเหรอ
นี่แล้วก็น้องใหม่ด้วย30ครับน้องกีตาร์โคกปี๊บมอเตอร์คอร์ส
ครับ
เขาอ่านว่าปี๊บแล้วก็อ่านว่าปี
โคกปีบ
โคกปี๊บ
ปีบครับอย่ามาเป็นปีบเลยโคกปีบดีกว่า
เป็นปีดีกว่าเอารุ่นต่อไปต่อเนื่องกันมา
ก็ยังไม่เก่งเท่าไหร่ก็พัฒนากันไปเรื่อยๆเนาะ
สูตร CDJ สูตร CDJ รุ่นที่10เอารถเข้า
แหมซันต้ากูเหลืออีกหนึ่งรอบนะครับแต่วันนี้ซันต้าเป็นยังไงเมื่อวานได้ข่าวว่าล้มแต่ผมมาไม่ทันเจ็บหรือเปล่า
ตรงนี้ชกไม่เจ็บไม่เจ็บเอากันแล้วตอนนี้ทำได้ดีครับผู้นำนี่สมเหตุสมผลตรงรุ่นตรงเกตกันไปกับเสือพัฒน์ช่วยลำพร้อมด้วยมาโนถอดจากแอลพายที่สองกิษดาวราราชครับอันดับที่สามเนี่ยเจ็บจี๊ดเลยอายุเพียง8
ไม่เจ็บนะ
ขวบเท่านั้นเอง
เหรอ
ส่งเข้าประกวดโดยทีมงานป้าจีขนุนหวาน
โอ้โหมาไกลทีเดียวโน่น300 ยอดโน่น
มาไกลด้วยและทำได้ดีด้วยและตอนนี้สารวิทย์ทองคงไล่กดไล่ดันเข้าไปแล้วยังไงขนุนหวานจะทำยังไงโดนกดดันเข้าไปแล้ว
เอาเอา เอา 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 ลงเข้าไปดิเอาคืนเอาคืนไหมไม่เอาคืนอีกด้วยเอาไทยล้มไปแล้วเอาไม่เป็นไร
โอ้นี่ฮะการมายันผู้นำครับกิษดาวราราชจะเดินกันเต็มคันเร่งเลยทีเดียวศิวพัฒน์ช่วยลำจะเอาอยู่ไม่อยู่เรียบร้อย้
รอบสุดท้ายแล้ว เข้าไปแล ว
ถอยเก็บฉากไปเรียบร้อย โอ้ สวยสดงดงามจริงๆเข้าไปฮะอันดับที่1 55ที่2 14ครับที่3เป็น42อ้าว เอ้ยขนุนหวานกูไปนอนอยู่ไหนวะเนี่ย
ขนุนหวานกูเอาอีกแล้ว